สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ ทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ วันนี้พบกับคุณครูณัฐิกาชื่นชมนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทยช่วงชั้นที่ หนึ่งนะคะ ช่วงชั้นที่หนึ่งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า ในวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ มันมีความสำคัญอะไรกับนักเรียนคะ ใครทราบบ้างเอ่ย เอ้นักเรียนชายไม่ทราบเลยนะครับ คุณครูถามว่าวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมสิ้นเดือนนี้มีความสำคัญอะไรกับนักเรียนบ้าง ทำไมครับ นักเรียนหญิงล่ะคะ สอบนะคะ ทุกๆปีเนี่ยเราจะมีการสอบสอบเอ่อปีหนึ่งเราจะเรียนสองภาคเรียนใช่ไหมคะเอ่อสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ก็มีคะแนนส่วนหนึ่งเอาเป็นคะแนนเก็บนะคะแล้วก็ไปรวมกับภาคเรียนที่สองในเดือน อะไรคะ เดือน มีนาใช่ไหมคะ เอ่อเดือนมีนานั่นเองทีนี้ สำหรับปีนี้เราจะมีการสอบ ระหว่างภาคก็คือในวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมนั่นเอง คุณครูถามนักเรียนว่านักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะคะคุณครูนารีนั้นออกข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะคะออกข้อสอบ เอ่อทีนี้ข้อสอบเนี่ยบอกให้ก็ให้ทราบก่อนนะว่าข้อสอบนี้ไม่สบายไม่สบายเหมือนกับที่นักเรียนต้องเดาแล้วถ้านักเรียนมาเดากอขอคอเนี่ยมันง่ายไปใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะง่ายแต่คุณครูนารีก็มีใจเมตตาก็มีมีข้อสอบให้นักเรียนเผื่อเลือกไว้เหมือนกันกอขอหรือคอแต่ก็มีข้อสอบที่นักเรียนจะต้อง เติมเองเขียนเอง นะคะฉะนั้นใครที่อ่านหนังสือ ไม่คล่องหรืออ่านไม่ได้มีไหมคะ ไม่มีนะคะเก่งมากเลยไม่มีเลยอ่านไม่ได้อ่านได้แต่อ่านได้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับ ความสนใจของตนเองนะคะถ้านักเรียนตอนนี้นักเรียนอยู่ป สอง แล้วถ้าใครอ่านหนังสือไม่ ไม่คล่องหรืออ่านไม่ได้เลยนักเรียนเวลาสอบมันจะมีปัญหากับนักเรียนไหมคะ มีไหมคะ มีแล้วเพราะคุณครูจะไม่อะไรแล้ว ไม่อ่านให้ฟังเหมือนกับที่ในเวลาคุณครูมาสอนออกอากาศเนี่ยคุณครูนารีคุณครูนิกาก็จะ อ่านให้นักเรียนฟังใช่ไหมคะอ่านนักเรียนก็ฟังแล้วก็วงได้กอหรือขอหรือขอแต่ความเป็นจริงแล้วเวลาสอบเนี่ยไม่มีใครอ่านให้ฟัง ถ้าอ่านไม่ไม่มีใครอ่านให้ฟังแล้วใครที่อ่านไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นคะ งงงงงงใช่ไหมคะ งงแน่ๆเลยก็จะ ถ้าถ้ากอขอคอเนี่ยเธอก็เดาเอา ถ้าเดาถูกก็เป็นโชคดีของนักเรียนถ้าเดาผิดเป็นไงคะ ได้กินอะไรแน่ๆเลย เออไม่ไม่มีขนมเปี๊ยะให้แล้วมีอะไรคะมีไข่ต้มให้รับประทานแล้ว เออทานมากๆก็จุกต้องทำไมแล้ว ได้คะแนนน้อยฉะนั้น เวลาออกข้อสอบเนี่ยจะมีให้นักเรียนนั้น คิดแล้วก็เติมคำลงไป อันนี้ถ้าใครไม่มีความรู้เลยเนี่ยใครไม่มีความรู้ทำได้ไหม ไม่ได้และวันนี้คุณครูนาลีให้กันบ้านไว้ใช่ไหมคะใบงานให้ทำอะไรเอ่ย แต่งคำ คล้องจองนะคะข้อสอบก็มีนะคำคล้องจองคำควบกล้ำ เขียนตามคำบอกก็มีนะ นะคะฉะนั้นนักเรียนต้องไปอ่านในบทเรียนของเรามาให้หมดมีอะไรบ้างในเรื่องราวของ เอ่อการเรียนที่เรียนผ่านมาในช่วงเดือนพฤษภาพฤษภาคมมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมนี้จะมีข้อสอบออกอันนี้ไม่มากไม่ยากง่ายมาก นะแต่นักเรียนต้อง มีสติ คิดก่อนที่จะทำงานนะคะเหลือเวลาอีกเพียงกี่วันคะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว เหลืออีกกี่วันคะ เดือนนี้มีกี่วันเอ่ย สามสิบเอ็ดวันนะคะเอาจำนวนยี่สิบเอ็ดลบไปเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่เอ่ยสามสิบเอ็ด กับยี่สิบเอ็ด ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งลบหนึ่งตัวหลักหน่วยกับหลักหน่วยลบกันเหลือ ศูนย์ สาม ลบกับสองเหลือหนึ่งเหลือเวลาอีกสิบวันแต่วัน วันเราจะสอบกันวันที่ยี่สิบเก้าลบออกไปอีกหนึ่งก็เหลือ เก้าวัน ค่ะไม่ไม่รวมวันนี้ด้วยฉะนั้น เธอเตรียมพร้อมแล้วหรือยังจ๊ะ พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันดีกว่าไม่ออกกำลังกายละ ทำไมล่ะคะผมบอกไม่ออกกำลังกายอื้อเลยไม่ออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันดีกว่าถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะให้เรียนให้เต้นนะคะเอาเรียนกันเลยกิจกรรมเสริมภาษาไทย อยากจะเต้นเหรอคะเดี๋ยวให้เต้นแต่ต้องเรียนก่อนนะคะถ้าทำงานเสร็จเร็วก็จะให้ออกมาเต้นนะคะ ไม่เป็นไรไม่เต้นไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เราสมาธิแล้วใช่ไหม อ่าวันนี้เป็นเรื่องราวที่คุณจะนำมาทบทวน นะคะกิจกรรมเสริมภาษาไทยตอน กลัวทำไมนะคะ ครูยังนำเรื่องราวของอาการกลัวกริยาอาการกลัวมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิ นะคะวันนี้ค่อนข้างที่จะ ยากนะไม่ง่ายนะคะเอาวันนี้เพิ่มเติมความรู้ให้เติมเต็มละ เติมเต็มในเรื่องของคำควบกล้ำนั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนเรียนจบไปเรื่องคำควบกล้ำไปแล้วที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของคำควบกล้ำที่ขึ้นต้นด้วย อะไรคะควบกล้ำกับตัว วอแล้วยังจำได้ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูซิ อันนี้คือ ภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะ ภาพลูกช้าง นักเรียนดูภาพลูกช้างแล้วนักเรียน รู้ทันทีว่า เจ้าลูกช้างนี้มีอาการรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกยังไงครับ มันดีใจไหมเนี่ย ดีใจไหมคะ แสดงกริยาแสดงกริยาอาการอย่างไร อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมันทำไมคะมันทำไมคะ เออแสดงอาการกลัวนะคะฉะนั้นการกลัวก็หมายถึง ความรู้สึก คำว่ากลัวก็คือความรู้สึกที่เราไม่ต้องการจะเจอในสิ่งนั้น นะเป็นทางเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตัวเราเองก็จะต้องวิ่งหนีหาทางตนเองนั้นให้พ้นจากอาการกลัวนี้ให้จนได้นะคะนอกจากนี้ ให้ดูภาพอีกภาพหนึ่ง นอกจากนี้ดูภาพนี้สิ ทำไมเอ่ยเราเรียนในเรื่องราวของเจ้าช้างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ภูผาเลี้ยงใบบัวใบโบกนะคะควานโพควานมิ่งเลี้ยงช้างเอาไว้ภาพนี้เป็นกริยาการของอะไรคะ ของอะไรเอ่ยนักเรียนคะ ของช้างช้างกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำไมคะ เออมันมีการต่อสู้กันนะคะ ช้างตัวผู้เราเรียกว่าช้าง ช้างพลายนะคะช้างพลายตัวผู้ช้างพลายจะมี มีอะไรคะ มีงา เห็นไหมคะมีงาตอนนี้นักเรียนก็จะได้ดูข่าวนะคะข่าวสารบ้านเมืองนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็การฆ่าสัตว์นะคะใช่ไหมนักเรียนดูดูข่าวแล้วต้องดูแล้วก็พิจารณาดูให้ดีนะข่าวแต่ละข่าวนั้นให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างนะคะภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวเรื่องของ ช้างสองสองอะไรเอ่ย สองตัวและอยู่ในป่าแน่ๆเลยแล้วช้างป่าเราเรียกว่าเป็น ตัวช้างที่กำลังต่อสู้กันโดยใช้อาวุธของเขาก็คืออะไรคะ ก็คืองาในการต่อสู้ค่ะฉะนั้นมีคำพังเพยสุภาษิตบอกว่าฆ่าช้าง ฆ่าช้างทำไมคะฆ่าช้างเอางาก็คือช้างเนี่ยอายุอายุเนี่ย อายุช้างมากเลยค่ะ ถึง แปดสิบปีเก้าสิบปีแล้วก็ช้างนี้จะตกลูกปีละหนึ่งตัวเท่านั้น นะคะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะ ฆ่าทำลายนะคะทำลายช้างหนึ่งเชือกหรือหนึ่งตัวไปเนี่ยก็ทำให้ เราเสีย เสียลูกช้างเพราะลูกช้างไม่ไม่ได้เกิดมาอีกนะคะฉะนั้นกว่าจะโตขึ้นมาแล้วก็ช้างนี่เราถือว่าช้างนี้มีประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากมากมายเลยอ่ะนะคะอ่ะเรามาดูภาพนี้ ยังจำได้ไหมคะ เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรคะ อ๋อ เห็นไหมคะคุณครูนำภาพมาให้ดู เป็นเรื่องราวของ ช้าง อ่ะให้ดูนิดนึงนะคะกำลังหัวเราะกันอยู่เลยนะคะ อ่ะนักเรียนดูครับ เป็นภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูพิจารณาดูสังเกตภาพในภาพนี้ มีช้างแต่ละ แต่ละเชือกเพราะช้างเลี้ยงไว้เราเรียกว่าเป็นลักษณะ เป็นเชือกนะคะเลี้ยงไว้ในบ้าน นะคะช้างนี้เป็นลักษณะที่เป็น สัตว์ที่คู่บ้านคู่เมืองนะสมัยก่อนนี้เวลาออกศึกสงครามเขาไม่ใช้อาวุธแบบปัจจุบันนี้แล้วเขาใช้ช้างเป็น คนที่ พาแม่ทัพนั่งบนหลังช้างแล้วไปต่อสู้นะคะอันนี้ช้างถือว่าช้างนั้นมีคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองนะคะเราต้องนับถือช้างแล้วนะเพราะเมื่อก่อนนี้เห็นไหมคะการรบ ฆ่าฟันกันก็ต้องใช้ช้างเป็นพาหนะ นะคะฉะนั้นช้างนั้นมีประโยชน์มากมายเลยแววตาของช้างแต่ละเชือกนั้นมองดูด้วยความกลัวเห็นไหมคะถ้าไม่กลัวเจ้าช้างทำไมคะมันไม่ยกขาทำไมคะ จะเตะศัตรูที่จะเข้ามา ทำร้ายนั่นเองนะคะอันนี้ในเรื่องราวของเจ้าช้างบอกลูกช้างว่ากลัวทำไม เออนะคะช้างบอกกลัวทำไมมาเดี๋ยวพ่อจะเตะให้นะคะอ่ะทีนี้อ่ะคุณครูดูให้ดูภาพด้วยนะที่นี่เรามา ฝึกอ่านคำกันก่อนจะฝึกอ่านคำนั้นคุณครูจะมาทบทวนในเรื่องราวของ อะไรเอ่ย เอ่อทบทวนในเรื่องราวของ เอ่อคำควบกล้ำนะคะ นะคะอ่ะมาดูนะคะ มาดูนะคะ คุณจะมาอธิบายเพิ่มเติมความรู้ให้กับ นักเรียนนะคะนักเรียนเรียนเรื่องราวไปแล้วในเรื่องราวของ คำควบกล้ำไหนใครยังไม่เข้าใจคำควบกล้ำบ้างเอ่ย มีไหมคะ เวลาคุณครูสอนนักเรียนไม่จะไม่จดไม่จำไม่มีการบันทึกเลยนะคะเวลาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบนักเรียนก็จะ เกิดอาการงง นะคะเพราะว่านักเรียนทำไมคะขาดความสนใจ เมื่อก่อนเนี่ยคุณครูเป็นนักเรียนนะไม่มีหนังสือแบบนี้คุณครูจะมีแค่